ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ปฏิปทาที่สมควรแก่คฤหัสถ์ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับทานการให้ หน้า ยี่สิบสอง จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด หน้าที่ แปดสิบสี่ ข้อที่ หกสิบ ข้าบดี อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์ อันเป็นเหตุให้ได้ยศ และเป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ สี่ประการเป็นอย่างไร คือ หนึ่ง เป็นผู้บำรุงภิกขุสงฆ์ด้วยจีวร สอง เป็นผู้บำรุงภิกขุสงฆ์ด้วยบิณฑบาต สาม เป็นผู้บำรุงภิกขุสงฆ์ด้วยเสนาสนะ สี่ เป็นผู้บำรุงภิกขุสงฆ์ด้วยคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ข้าบดี อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แล ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาอันสมควรแก่คฤหัสถ์ อันเป็นเหตุให้ได้ยศ และเป็นไปเพื่อสวรรค์ บัณฑิตทั้งหลาย บำรุงท่านผู้มีศีล ผู้ดำเนินไปโดยชอบ ด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และกิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ชื่อว่า ย่อมปฏิบัติปฏิปทาสมควรแก่คฤหัสถ์ บุญย่อมเจริญแก่เขาทุกเมื่อ ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาทำกรรม อันเจริญแล้วย่อมเข้าถึงฐานะคือสวรรค์ <coughs> ภิกขุทั้งหลาย พราหมณ์และคบดีทั้งหลายผู้บำรุงเธอ ด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารชื่อว่า เป็นผู้มีอุปการะมากแก่เธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย การที่เธอทั้งหลายแสดงธรรมะ อันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง แก่พราหมณ์และข้าบดีเหล่านั้น ชื่อว่าเธอทั้งหลาย ก็เป็นผู้มีอุปการะมากแก่ชนเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย คฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลาย ต่างอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อถอนกิเลส อันเปรียบเหมือนห้วงน้ำ จะทำซึ่งที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบด้วยประการอย่างนี้